เอาละครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็กลับมากับพี่แล้วนะฮะวันนี้พี่ก็จะมาทำการเก็บเลเวลเหมือนเดิมนะฮะเราต้องเลเวล หนึ่งพันเก้าร้อย ให้ได้นะครับคลิปนี้บอกเลยว่าเราต้องฟาร์มแบบ ดุดันดุดันนะฮะ แล้วทำไมกูทำดาบใหญ่ไม่ได้เนี่ย ก็ช่วงนี้นะครับพี่ไม่ได้เล่นนานนะครับพี่รู้สึกว่า Blox Fruits เนี่ยมันเงียบๆนะฮะหรือว่าแบบน้องๆหายไปไหนกันหมด <laughs> คนดูหายครับทุกคนเออใครที่เข้ามาดูก็ช่วยกันแบบคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแบบพี่เหงาอะฮะวันนี้พี่ได้ตัดสินใจแล้วว่าพี่จะใช้ดาบของแชงคูดนี่พี่จะใช้ดาบแชงคูดในการฟาร์มเลยนะครับวันนี้บอกเลยว่าถึงช้าก็ช่างมันครับพี่จะใช้มันแทงนี่แหละ บอกเลยว่าแบบฟาร์มแบบตึงๆนะฮะด้วยดาบแชงคูดดาบแชงมันเท่นะเนี่ย อืมแต่มันตีช้าไปข้อเสียคืออย่างเดียวเลยเนี่ยตีอย่างช้า โอ้ยพี่เจอกล่องดำอีกแล้ว ฟันฟันขอคูณสองขอคูณสองได้ไหม ปึ๊บได้อะไรได้อะไร โอ้ไม่ได้คูณสองเลยเฮ้ย ไม่ได้นะฮะอดอดคูณสอง <laughs> ตอนนี้แบบอยากล่าค่าหัวจัดนะฮะอยากแบบ combo คำจอยแบบตึงๆนะแต่เวลไม่ตันสักทีนะ <laughs> โอ้ยต้องเก็บเลเวลกันอีกนานแค่ไหนเนี่ย เก็บเลเวลโคตรนานเลยเลเวลแม่งกว่าจะสองพันห้า หรือสองพันสี่ร้อยห้าสิบวะทุกคนตอนนี้เลเวลตันคือเลเวลเท่าไหร่อ่ะ อยากให้มันแบบอัปเดตผลยางของลูฟี่สักทีเนาะอยากให้มีเป็นแบบเกียร์สี่เกียร์ห้าเป็นร่างเทพนิกะได้แล้วนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผลยางแบบ ผลยางแบบไก่มากเลยอารมณ์จ้อจัด <laughs> ไก่จริงดูผลโมจิอย่างตึงแล้วดูผลยางดิ อยากแบบผลพระเอกทั้งทีอยากให้โหดๆหน่อยเฮ้ย ทุกคนพี่โดนผลพระเล่นพี่โดนผลพระเคียอะไรแล้วผลลาวา แม่งจะเล่นกู อืม แล้วมันชอบเล่นตอนเราใช้ดาบแชงนะแม่ง แน่มีเลงมีเลง skill มีเลง skill นี่อ่ะ นี่อ่ะ ขอฟันแบบยับยับ ไล่ฆ่าโอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน คือเราสู้ไม่น่าได้นะครับแต่ว่าด้วยแบบ skill ของพี่แล้วพี่จะยอมสู้กับมันเพราะว่าพี่นั้นพี่นั้นพูดไม่ถูกแล้วจังหวะนี้ <laughs> คือเรายอมแพ้ไม่เป็นหนาวง่ายๆเอ็งมาหยามข้าเล่นจะหนีเหรอไม่อะ ไปไหนละไปไหนละ ไม่อะ เอาไอ้นี่มันบอทไอ้นี่มันอะไรล่ะ เอ็น พี ซี โอ้ยกูมองไม่เห็นตัวมึงเลยหนุ่ม นี่ฟันฟันฟันยับฟันยับตายกูว่ามึงตายกูว่ามึงตายเรียบร้อย <laughs> เปิดก่อนได้ปูดฮะ <laughs> ผลลาวาผลแมกมาหรือจะมาสู้ผลพระ นี่ ผลพระที่ถือดาบแชงคูดอยู่อย่างนี้ก็ตึงสิครับน้องๆเย้ ลูกพี่แกแค้นจัดแกแค้นจัด แค้นจัด โอ้ไม่เปิด พี วี พี ล่ะโธ่ อ่ะเปิดแล้วล่ะ อ่ะยังไม่เปิดเลย อะไรของเขาอะ มันรู้ตัวหรือเปล่าว่ามันไม่ได้เปิด พี วี พี กี่ตัววะน่ะเฮ้ย มากันกี่คนเนี่ย กูจะฟาร์มเฮ้ยไม่ได้ฟาร์มแล้วจังหวะนี้มา มา ขอเล่นด้วยกับทุกตัวเลย โอ้ยโดนผลอะไรนี่ผลประตู เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยนี่ โอ้ยอุ้ยผลเสือปะนั่นผลอะไรวะ โอ้ยโอ้ยเหมือนกูโดนลุมเหมือนกูโดนลุม อืมอลังการจัด อลังการจัด ฟันฟันยับฟันยับฟันฟันฟัน ฟัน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  ฟัน โอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ย แว้งโคตรดุโคตรเดือด เอ้ยมันเปิดมันเปิด พี พี ละเปิด พี พี ละมันเปิด พี พี ละ โอ้โหโอ้โหดาบโอเด้งไอ้เหี้ย รู้เลยว่าพวกนี้เวลตัน <laughs> แล้วดูเวลกู โอ้ อะไรเนี่ย เหี้ย <laughs> กูตาย ยับเยินฮะ อันนี้มันผลพิษที่พี่ทิ้งไว้ตอนแรก <laughs> ไม่ใช่ผลพิษผลอะไรนะ ผล dark เออ โอ้ยังอยู่อีกนะ เฮ้ยฟ้าผ่าไอ้ฟ้าผ่านี่มันคืออะไรวะ มันต้องมี monster อะไรดีๆเกิดมาแน่เลย
Uh.
เฮ้ยกล่องดำมาอีกแล้วขอเถอะขอคูณสองขอคูณสองได้ไหมอุ้ยตัวขาวไอ้ตัวขาวนี่มันต้องเอาคูณสองมาแน่ๆไม่มีเหี้ยอะไรเลย <laughs> โอ้ยอยากได้คูณสองทำไงวะเนี่ย
Two thousand years later.
แม่งทุกคนคือพี่ตีกล่องดำมาเยอะมาก <laughs> ตั้งแต่เลเวลเท่าไหร่วะจำไม่ได้แม่งไม่ได้คูณสองเลยแล้วตอนนี้อีกห้าเลเวลอีกห้าเวลเองกูก็พันเก้าแล้วแม่งเพิ่งได้เพิ่งได้คูณสองจากกล่องดำมากูเหลือจะเชื่อ ดาบเรนโงคุแม่งเล่นมันจริงเนี่ยดูดิโคตรอลังการ เดี๋ยวรอเลเวลเท่าไหร่นะโอ้โหความชำนาญสามร้อยห้าสิบก็จะได้อีก skill หนึ่ง แต่พี่งงอยู่อย่างหนึ่งว่ะทุกคนแม่งมันคือวันพีซใช่ไหมทำไมเราถึงมีดาบพิฆาตอสูรเข้ามาด้วย <laughs> นี่ดาบเรนโงคุอ๋อแต่เขาจะได้นะครับอาจจะมาตอนที่ตอนนั้นอนิเมะหรือว่าดาบพิฆาตอสูรเนี่ยเขาฉายถึงช่วงเรนโงคุใช่ไหม เออถ้าตอนนั้นเขาน่าจะเอามาฉายหรอกเพราะมันดังมากมันดีมากด้วย แบบ เรนโงคุตายอ่ะเออมันแบบอนิเมะมันทำมาดีไง ดาบก็เลยต้องเอามาอยู่ในเกมหน่อยนึงผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เข้าใจได้นะอันนี้เข้าใจได้นะ เพราะบางอย่างที่มันดีมากๆเนี่ยมันก็อยากถ้าเราเป็นผู้พัฒนาเกมใช่ไหมเราก็อยากให้มันอยู่ในเกมเราถูกปะเออพี่คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ โอ้ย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  แล้วกูพันเก้าร้อยแล้วเนี่ยโว้ <laughs> บอสมันอยู่ตรงไหนอะทุกคนรู้ปะ แบบเนี้ย อุ้ยกล่องดำมาอีกแล้วกล่องดำมาอีกแล้ว อุ้ยได้อะไรอ่ะ New Title Undead Lord เยเฮ ยังเฮได้ฉายาใหม่ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะทุกคนพี่ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวขอตัวไปฟาร์มก่อนและฝากทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะเดี๋ยวแบบโอกาสหน้าพี่จะหา ไอ ดี มาแจกนะเอ๊ะแต่ว่า ไอ ดี อีกสาม ไอ ดี นี่มันยังแบบไม่ถึงร้อยไลค์เลยอะยังสามารถแจกได้นะเดี๋ยวพี่จะกลับมาแจกใหม่นะครับเออ อุ้ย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 ถ้าใครอยากให้พี่เอากลับมาแจกก็คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวพี่เอามาแจกเนี่ยคือพี่จะปิดคลิปแล้วแต่แม่งมาไล่ตีพี่เนี่ยเอาไงตีกับมันไหม <laughs> ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ see you again อย่าลืมกดซับให้พี่ด้วยล่ะ